นี่หลังจากเราแต่งตาไปใสๆแล้วนะคะ อันนี้สำหรับ ใสๆวันปกติ เราก็อาจจะ ถ้าอยากได้ความคมกว่านี้เราก็เติมอายไลเนอร์เข้าไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาเพิ่มสำหรับคนที่อยากจะได้แบบ smoky แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบ smoky จัดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีสีที่เข้มขึ้น ซึ่งจะใช้ อันเดิมนี่ มีสีออกเทาๆกับสีดำๆ เราก็จะแต้มที่สีเทาก่อน นะคะ ขออนุญาตส่องกระจก นี่มีกระจกในตัวด้วยหมุนๆได้ เราก็ ตั้งให้แบบเฉียงอย่างนี้นะคะ ตัวแบบหัวแปรง แล้วก็ค่อยๆ เกลี่ยเกลี่ยไป จริงๆมองตรงเนี้ยจะแต่งง่ายสุด เราจะได้เห็นช่วงที่ตาเรามันแบบลึกเข้าไปด้วยว่ามันอยู่ ตรงไหน นะคะ นี่ก็จะดู เข้มขึ้นนี่ แต่เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยให้สีมันเข้ากันอีกทีนะคะ อีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกันก็พยายามตั้งแปรงให้แบบมันเฉียงเพื่อที่ตาจะได้ เอียงแบบ 45 องศา เพิ่มความ เปรี้ยว นะคะแล้วก็เกลี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอย่างนี้ นี่มองตรง แล้วก็ดูว่าแบบระดับ ตาที่เราแบบความลึกของตาแต่ละคนมัน ไม่เท่ากัน นี่ก็เหมือนกันแล้วสองข้าง แต่แต่งตานี่อาจจะต้องฝึกกันนาน สักเล็กน้อย เพราะว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างยากนิดหน่อยนะคะ ถ้าสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดแต่ง ส่วนตรงนี้ที่มันดูแบบโดดๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ ใช้อันตัวสีอ่อนอันนี้นะคะ เกลี่ยให้มันเหมือนแบบ กลืนเข้าหากันกับ สีเดิม นี่อย่างนี้ มันจะได้ดูแบบ เนียนนุ่มเนียนนุ่ม นี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็คอย ใช้ นี่ พัฟอย่างนี้นะคะ เกลี่ยขึ้นไปให้มันเป็นแบบ ขึ้น ไปเป็นตาม 45 องศาของแนวที่เราเขียนตาเอาไว้นะนี่แล้วก็ใต้ตาแล้วก็ค่อยๆลาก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 ขึ้นไป เหมือนรักษาแนวของมันให้สวยงามอยู่ตลอดเวลา ก็ เสร็จแล้วนะสำหรับตาเราก็จะมาเติมตรงใต้ตากันนะคะ เขียนตาด้านใน อาจจะยากเหมือนกันอันนี้ ต้องระวังแล้วที่สำคัญคือแปรงต้องสะอาดหรือว่าใช้คนเดียว นะคะ นี่เราก็ ใช้จับงี้ใช่ไหมนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางจับแล้วเราใช้นิ้วนางเนี่ยเปิด ข้างในเราออกมาเราก็เขียน นี่ เขียนไปถึงหัวตาเลย แล้วก็ เขียน ข้างใน อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมสองข้างก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เป็นแบบ จืดๆก็ได้ นะคะ นี่เราก็ ใช้ แล้วก็ ทาข้างบนแล้วก็จะมา เพิ่ม นี่ ตาก็จะดูเข้มขึ้นแล้วนะคะ ตาจริงๆก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะแบบ ปัดมาสคาร่ากันหนาๆใช่ไหมแล้วก็ติดขนตาปลอมเพราะฉะนั้นก็ตาไม่ต้องแต่ง เยอะมากเราก็เลือกเอาอันใดอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะแต่งแบบเข้มสุด นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับลูกกระตาเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ ดัดขนตา แล้วก็ติดขนตาปลอม